ตามหาเจ้าของบ้านหลังนี้ ไหนใครอยากมาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ตามมาชมเลย กับนี่เลยบ้านทาวน์โฮมสองชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำจอดรถยนต์ได้ถึง สอง คัน และที่สำคัญของบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านหลังหน้าสวน หลังนี้ทำเลทองสุดๆ บอกเลยว่าใครซื้อไปคุ้มแน่นอน มาชมภายในตัวบ้านเลย เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ ๆ และด้านล่างก็จะมีห้องน้ำไว้ให้ ห้องน้ำก็จะปูกระเบื้องสุดเพดานให้เลยบอกเลยว่าไม่เกิดเชื้อราแน่นอน ส่วนด้านหลังก็จะมีบริเวณให้ต่อเติมครัวไทยได้ ใครชอบแบบไหนสามารถทำได้เลย มาดูต่อด้านบนเลย ด้านบนก็จะแบ่งเป็น สาม ห้องนอน และมี หนึ่ง ห้องน้ำใหญ่บอกเลยว่าแต่ละห้องคือไม่น้อยเลยอย่างห้องนอนเล็กบอกเลยว่าไม่เล็กนะดูจากวิดีโอเลยสำหรับใครที่สนใจอยากซื้อไว้ปล่อยเช่าบอกเลยว่าได้กำไรสุดๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ไปปล่อยเช่าเป็นเสือนอนกินแบบสบายใจเลยเรามาดูห้องนอนใหญ่บอกเลยว่าอือหือใหญ่มาก จากคลิปวิดีโอเลย และตอนนี้ทางโครงการมีโปรโมชั่นสุดเด็ดแถมให้แบบสุดคุ้ม ใครที่สนใจคลิกหน้าโปรไฟล์ TikTok หรือโทรสายด่วนสอบถามได้ก่อนเลย